สวัสดีครับแฟนคลับเซียวบุ๊กท่านนะครับ วันนี้ชวนท่านฟัง Market Wizard Wisdom นะฮะจำนวนจอเทรดที่คุณใช้ จะแปรผันตรงกับขนาดของอีโก้ แต่จะแปรผกผัน กับความสามารถในการทำกำไรระยะยาวครับ เป็นคำพูดสุดแสบสันนะฮะ ของคุณลุงปีเตอร์แบรนด์นะฮะ แหมแกช่างทวีตได้ค่อนข้าง ตรงใจเหลือเกินครับสำหรับคนที่ยากจนอย่างผมนะ <laughs> ผมมีจอเดียวนะ <laughs> แล้วก็ผมใช้มือถือซ้ำไปนะฮะในการดูนะ อย่างนั้นคำพูดนี้จึง น่าเอามาเล่าสู่กันฟังนะว่ายังไงกันแน่ครับทำไม คุณปู่ยอดนักเทรดท่านนี้บอกว่าฮะ จำนวนจอที่คุณใช้นั้นแปรผันตรงกับขนาดอีโก้ฮะ แต่จะแปรผกผัน ไปกับความสามารถในการทำกำไรระยะยาวนะครับ มาดูนะครับ ขนาดจอครับว่าจำนวนจอนะจำนวนจอที่มากขึ้นเนี่ย จะเกี่ยวข้องกับอีโก้ของนักเทรดครับ เพราะว่าอะไรครับ หลายคนนะฮะ เชื่อว่าการมีหน้าจอหลายๆหน้าจอนั้น แสดงถึงความเก่งครับ ความชำนาญครับ หรือความสำคัญของตนในตลาดการเงินครับ ทำให้ผมนึกถึงภาพนี้นะฮะ ครับ ในเมื่อผมไม่สามารถทำเงินได้จากการมีแค่จอเดียวนะ ผมจึงฮะไปซื้อจอที่สองครับ แต่ ผมก็ยังคงทำเงินไม่ได้ ดังนั้นเนี่ย ปัจจุบันเนี่ย ผมจึงมี ห้าจอด้วยกันครับ แต่ผมยังสงสัยว่า ผมทำอะไรพลาดไปหรือเปล่าทำไมยังคงไม่ได้กำไร โอ้เนี่ยชัดเจนเนาะ กับคำพูดของลุงปีเตอร์แบรนด์ฮะ การมีจำนวนหน้าจอเยอะๆเนี่ย บางคนครับ อาจจะคิดว่า มันจะทำให้เขาเห็นโอกาสมากขึ้น บางคนอาจจะมองว่า มันมีไว้สำหรับอวดว่าเขาเป็นมือโปรนะ แต่จริงๆแล้วอาจจะ เป็นเพียงแค่ การสนองอีโก้เท่านั้นนะฮะ ต่อมาครับ จำนวนหน้าจอนั้น แปรผกผันฮะกับความสามารถในการทำกำไรระยะยาวครับ เพราะว่าการมีหน้าจอเยอะเนี่ย โฟกัส ย่อมไม่มีครับ เสียสมาธิครับ ทำให้นะครับ กราฟตีกันฮะ กราฟตีกัน ตัดสินใจยากขึ้นครับ เพราะว่ามีข้อมูลมากมายต้องวิเคราะห์ นี่เป็นสิ่งที่คุณต้องระวังให้ดีนะครับว่าการเทรดที่แท้จริงนั้น การเทรดทำเงินนั้น มันควรเป็นอะไรที่เรียบง่าย เป็นท่าง่ายนะครับ แต่ถ้ามันไม่ง่าย มันซับซ้อน มันเรื่องมากเนี่ย มันเยอะเนี่ยนะ อาจจะ เป็นสิ่งที่ ทำให้คุณนั้น เกิดความสับสนได้นะ ก็คล้ายภาพนี้ฮะที่ผมให้ดูมันก็คือว่าเนี่ย โอ้โห ขนาดเทรดจอเดียวเลยครับ เทรดจอเดียวเนี่ย คุณยังทำเงินไม่ได้เลย แล้วคุณไปโทษว่าหน้าจอมันน้อย ทำให้คุณไม่เห็นโอกาส แต่พอคุณเพิ่มหน้าจอเข้าไปล่ะจอที่สอง มีจอที่ห้าเข้าไปแต่ ยังคงทำเงินไม่ได้ ปัญหา จึงไม่ได้อยู่ที่หน้าจอแล้วครับ แต่มันอยู่ที่อะไรครับ ความแม่นยำของคุณความคมของคุณ คล้ายกับคำพูดพี่มาร์คมิเนวานี่บอกว่าอะไรครับ มันไม่สำคัญหรอกว่าคุณจะใช้ปืนแบบไหนครับ มันสำคัญตรงที่ว่า คุณมีฝีมือหรือเปล่า ความสามารถในการยิงคุณมีหรือไม่ นี่ฮะ หน้าจอนั้น เป็นเพียง ปัจจัยที่ ไม่ใช่มีนัยสำคัญอะไรมากนักหรอก หน้าเทรดคุณต่างหาก การระบุจุดซื้อที่คมคุณต่างหาก การบริหารความเสี่ยง ของคุณต่างหาก Position Sizing คุณต่างหาก การบริหารการเทรดคุณต่างหาก พวกนี้สำคัญมากกว่านะ ยิ่งคุณมีหน้าจอเยอะครับ ปัญหาเกิดแน่นอนครับก็คล้ายกับการมี indicator เยอะครับเพราะว่าอะไรครับ มือใหม่นั้นอ่ะ คิดว่าการมี indicator เยอะมันทำให้เรียกว่า ป้องกัน การถูกหลอก ป้องกันสัญญาณหลอกครับแต่ที่ไหนได้ มันยิ่งทำให้เกิดความสับสนครับ indicator ตีกัน นี่แหละครับทำให้ตัดสินใจยากเสียสมาธิแล้วก็ได้ผลการเทรดที่แย่ครับ มือใหม่ ควรได้บทเรียนจากคำพูดของยอดเซียนท่านนี้ครับหนึ่งคือ คุณควรเน้นคุณภาพมากกว่าปริมาณครับ มันต้องมีหน้าจอเยอะแล้วครับนะฮะแต่ควรให้ความสำคัญกับอะไรครับ การบริหารการเทรดครับนะฮะ การวิเคราะห์ข้อมูลครับ แล้วก็ ทำน้อยได้มาก การเทรดที่แท้จริงนะฮะ ไม่ใช่ ความถูกต้องทุกครั้งนะครับไม่ใช่นะฮะ เพราะว่าอะไรครับ อย่างลุงปีเตอร์แบรนด์บอกเลยนะว่าการคัดหุ้น การระบุจุดซื้อนั่นนะ มันเป็นเพียงแค่ปัจจัย ส่วนเล็กๆของ กระบวนการเทรดนะฮะ สิ่งที่สำคัญมากกว่าการระบุจุดซื้อคืออะไรครับ Position Sizing การบริหารความเสี่ยงครับ การบริหารการเทรดครับ การควบคุมอารมณ์ครับ สำคัญกว่าครับดังนั้นเนี่ย จง อย่าได้สับสนว่าการมีหน้าจอเยอะ การมี indicator เยอะนั้นจะช่วยคุณไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ฮะ โฟกัสในเรื่องบริหารการเทรดจะดีกว่านะฮะ ต่อมาครับอีโก้นั้น เป็นสิ่งที่ นักเทรดไม่ควรพกเข้ามาครับเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า ถ้าคุณพยายามที่จะอวดชาวบ้านนะว่าฉันเก่งกาจแค่ไหน ฉันมีเงินซื้อ ของเล่นมากแค่ไหน ไม่สำคัญครับ ไม่สำคัญเลย อยู่ที่ฝีมือฮะ อยู่ที่วินัยครับ ความรอบคอบและการจัดการความเสี่ยงครับนะฮะ ต่อมาครับ ความเรียบง่ายครับ การเทรดที่ดีครับนะฮะควรเป็นสิ่งที่เรียบง่ายครับ ไม่ซับซ้อนครับ เพื่อให้คุณ ตัดสินใจ ได้รวดเร็วครับแล้วก็แม่นยำครับมันจะมีคำหนึ่งครับที่ ภาษาของการเทรดจะเรียกว่า อัมพาตทางการวิเคราะห์ครับ ยิ่งคุณมีหน้าจอเยอะนะครับ แต่ ประสบการณ์คุณน้อย หน้าจอเยอะประสบการณ์น้อยจำเข้ามาเยอะๆเนี่ยนะ ถึงเวลาหนึ่งครับ คุณจะเกิดอัมพาตทางการตัดสินใจครับ ทำอะไรไม่ถูกครับ สัญญาณบอกให้ขายก็ไม่กล้าขาย สัญญาณบอกซื้อก็ไม่ไม่ไม่กล้าซื้อครับเนี่ย ตัดสินใจไม่ ได้ครับเนี่ยเยอะมีปัญหาครับนะฮะ ต่อมาครับพัฒนาแผนการเทรดครับ คุณควรที่จะ พัฒนาและทดสอบแผนการเทรดคุณฮะ ให้แน่ใจครับว่ามันมีประสิทธิภาพระยะยาวครับ แผนที่ดีฮะแผนที่เรียบง่ายจะช่วยลด ความจำเป็นจากการมีหน้าจอเยอะได้นะฮะ ต่อมาครับคำ ภาพนี้นะ เป็นเรื่องของการที่นักเทรดคนหนึ่งครับ เข้าใจผิดครับ เข้าใจประเด็นผิดคิดว่า เขาเทรดไม่ได้กำไรนั้นมาจากการมีหน้าจอน้อยอันนี้เรื่องจริงนะผมมีคนรู้จักคนหนึ่งเลยที่ชัดเจนนะว่า เขาอ้างว่าเขาเทรด ไม่ได้กำไรเพราะว่าเขามีหน้าจอน้อย เขาไปอ่านหนังสือเล่มหนึ่งบอกว่าการเทรดที่ดีนั้นต้องมีสามหน้าจอครับ ตอนนี้ เขาอยู่ที่ไหนรู้ไหมครับ เขายังคงเทรดไม่ได้เงินอยู่ดีฮะ ประเด็นมันอยู่ที่ความเชี่ยวชาญครับ ประเด็นอยู่ที่ระบบเทรดครับ ประเด็นอยู่ที่กลยุทธ์การเทรด ประเด็นอยู่ที่การบริหารการเทรดฮะ ไม่ใช่หน้าจอนะฮะ ถ้าคุณยังคงสับสนประเด็นที่ว่าการมีหน้าจอเยอะทำให้คุณเก่งขึ้นนั้น ผมว่าคุณพลาดแล้วล่ะ คุณมีแต่จ่ายครับจ่ายครับ แถมการจ่ายในการซื้อหน้าจอมากขึ้นทำให้คุณเกิดสิ่งที่เรียกว่าอัมพาตทางการวิเคราะห์ ผลงานแย่กว่าเดิมครับนะ ผลงานระยะยาวแย่กว่าเดิมแน่นอนครับ เพราะว่าเครื่องมือนั้นหน้าจอนั้นไม่ใช่คำตอบเสมอไปครับ การมีหน้าจอเยอะไม่ได้ช่วยคุณเทรดเก่งขึ้นหรอก มันอาจจะหลอกชาวบ้านได้ครับว่าคุณดูเหมือนมือโปรครับ แต่ <laughs> ผลงานคุณนั้นไม่ได้กระเตื้องขึ้นหรอกครับ เพราะว่าอะไรครับ ถ้าคุณไม่มีทักษะ และความรู้ที่เพียงพอนะ หน้าจอมีมันสิบก็ช่วยไม่ได้ครับนะฮะ ต่อมาครับ ศึกษาและฝึกฝนฮะ ควรเน้นฮะ ศึกษาฝึกฝนให้มากขึ้นครับ เรียนรู้วิเคราะห์ตลาด หรือวิเคราะห์ตลาด เทคนิคการเทรดครับ แล้วก็จัดการความเสี่ยงซะ จำนะครับ การเทรดที่ดีนั้นไม่ใช่เพียงแค่ entry นะฮะ ไม่ใช่เพียงแค่การระบุจุดซื้อครับ ไม่ใช่การป้องกันการถูกหลอกนะฮะ เพราะอะไรครับ entry นั้นไม่เคยแม่นนะ มันก็ ห้าสิบ ห้าสิบ ถูกหลอก คุณถูกหลอกแน่นอนฮะ คุณคิดผิดแน่นอนครับ ดังนั้นเนี่ย คีย์สำคัญจึงไม่ได้อยู่ที่ entry คีย์สำคัญไม่ได้อยู่ที่การป้องกันการถูกหลอก เพราะว่าคุณจะไม่เคยแม่นเลย คุณจะต้องถูกหลอกบ่อยครั้งมาก ดังนั้นก้าวข้ามมันไปซะ ไปโฟกัสที่การบริหารการเทรดครับ การจำกัดความเสี่ยงครับ Position Sizing ซะ Exit ให้ดีครับ นั่นแหละสำคัญมากกว่านะฮะ โฟกัสครับสำคัญนะครับ ยิ่งมีจอเยอะเนี่ย เสียสมาธินะครับ โฟกัสไม่ดีฮะ เพราะว่าคุณจะเกิดความลังเล คุณจะกว่าจะตัดสินใจได้นะครับ โอ้โห คุณต้องดูหน้าจอแต่ละจอเพื่อหาว่า อันนี้มันยืนยันกันไหม อันนี้มัน โอ้โห ผมว่าช้า ช้าเกินไปละ อันตรายครับ มีผลงานแย่แน่นอนครับ สุดท้ายครับ ยิ่งมีหน้าจอเยอะนี่นะ คุณจะมีอารมณ์ครับ เพราะว่าคุณจะเกิดความสับสน ความกังวล ความไม่แน่ใจ ความกลัวถูกหลอก โดนแน่นอนครับ กังวล กลัวถูกหลอก โอ้โห มีผลในการตัดสินใจครับ ผลงานแย่แน่นอนนะครับ ดังนั้นเนี่ย โดยสรุปคือ การเทรดที่ดีนั้น หน้าจอเป็นเพียงปัจจัยภายนอกนะฮะ คุณควรที่จะให้ความสำคัญในการระบุจุดซื้อสร้างระบบนะครับ ที่มันเรียบง่ายเข้าไว้ เน้นบริหารความเสี่ยง เน้นบริหารการเทรดนะฮะ เน้นควบคุมอารมณ์ เน้นมีวินัย เหล่านี้นะฮะที่สำคัญกว่าการมีหน้าจอที่มากเกินไปครับ นักเทรดเก่งฮะจำนวนมากครับ เขามีแค่หน้าจอเดียว บางคนนะโหฮะเขาถึงขั้นคุยเลยว่านะ อันนี้ก็ผมไม่รู้โม้มันนะ เขานั่งเรือยอชต์ครับไปเทรดฮะ มันดูหรูหราเกินไปเนาะ นั่งเรือยอชต์อะเที่ยวทะเลแล้วก็เทรดฮะเกะข้างทะเลครับ เวอร์เนาะ แต่เขาเขาใช้แค่ แท็บเล็ตในการเทรดครับ นี่ฮะ มันจะท้อนว่าการเทรดที่ดีนั้น การเทรดที่ทำเงินนั้น ไม่ใช่หน้าจอเยอะครับ แต่เนี่ยอยู่ที่ฝีมือครับ แต่คุณมีฝีมือมากพอนะ เทรดจากมือถือก็ได้กำไรครับ แต่ถ้าคุณไร้ฝีมือคุณอ่อนประสบการณ์นะ มีร้อยหน้าจอก็ช่วยไม่ได้ครับ ก็ถือว่าเป็นไอเดียน่าไปคิดต่อนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ